ช่วงนี้ก็ ชีพจรรองเท้านะ เดี๋ยวก็โผล่ที่ วังหินเดี๋ยวก็โผล่ที่ศูนย์ เป็นพระนี่ก็ไม่ง่ายนะ บวชพระนะบวชไม่ยากนะบวชง่ายนะ แต่การจะ ฝึกให้เป็นพระเนี่ยมันยาก มันยากกว่าว่ามันต้อง ฝืนตัวเองนะ เรียนรู้ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เทศนาปรึกษากิจใกล้ชิดประชาชน เป็นหน้าที่ของพระ นี่มี มาประชุมกับ คณะสงฆ์ตำบล นี่มีการสอบธรรมศึกษาในช่วง วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะ หลังจากที่พระเพิ่งสอบ นักธรรมไป ธรรมโทธรรมเอกนะ วัดวังหินก็สอบ 3-4 รูป ธรรมโทธรรมเอก ดังนั้นก็เป็นคิวของนักเรียนทีนี้ นักเรียนกับประชาชนทั่วไปนะ เขาเรียกว่าธรรมศึกษา 27 นี่นะ นั่นก็งานอาจจะโชคหน่อยช่วงนี้ ไหนจะต้องเตรียมสอบพระพิธรรม ไหนจะต้อง วัดประชารัฐอีกนะ ที่ 16 ตรวจวัดประชารัฐ สอบพระพิธรรมเสร็จ13 14พอดีนะ งั้นเราคงยุ่งกันอยู่ถ้าตรงกัน สมองมันก็ ต้องโฟกัสทีละอย่างทีละเรื่องนะ ไหนจะต้องจำแบบไหนจะต้อง บริหารโน่นนี่นั่นนะ คนนี้ไปคนนี้มานะ เดี๋ยวญาติโยมก็มีปัญหาก็วิ่งเข้ามาปรึกษาอีกแล้วนะ ตอนเที่ยงก็ โยมก็เข้ามา ขอโอนกรรมสิทธิ์โคกระบือ เพราะว่า ลุงที่ได้รับไปอายุเยอะแล้ว64แล้ว ก็ได้กระบือไป2ตัวตั้งแต่ปี66นะ ก็คลอดลูก2ตัวพอดี แกก็ต้องใช้ตังค์ ที่พูดให้ฟังวันก่อน รถลูกประสบอุบัติเหตุ นี่ก็ทุกข์ของชาวบ้านเหมือนกันนะ ทุกข์ของชาวบ้าน มาเย็นญาติโยมก็วิ่งเข้ามาหาอีก นะ ปรึกษา โน่นนี่นั่นนะ ช่วงนี้ก็เตรียมสถานที่เตรียมสิ่งของนี่ นะ วันที่5 6 7มีบวช แค่รู้สองโดยแล้วก็ อุปสมบทนาคหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลนะ วันที่5 6 7ช่วงคอร์สนี้ ส่วนที่ ศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์นี่ก็ มีบรรพชาสามเณร ถวายเป็นพระราชกุศลใน ครบรอบ50 วัน ของการเสด็จสวรรคตของพระพันปีหลวงนะ อันนั้นก็จะยุ่งๆกันในช่วงนั้น พรุ่งนี้ก็ต้อง นัดคุยเรื่อง โซลาร์เซลล์อีก เปลี่ยนระบบ เพิ่มแบตสำรองไฟไว้ใช้ตอนกลางคืน ที่วัดวังหินนะ ก็ต้องวิ่งเข้าไปอีกละพรุ่งนี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอีก อาทิตย์หน้าก็ คอร์สวัดใจนะ21 22 23ใครจะมาเข้าคอร์สนะช่วงนี้อากาศก็กำลังสบายๆนะ แต่หมดฝนมาก็ จะร้อนขึ้นมานิดหน่อยนะ25 ถึง 28ก็ ไปพม่าอีก นะ ก็ ชีพจรลงเท้าในช่วงนี้ นั่นก็ต้อง รู้จักฝึกใจอย่างนี้แหละ ฝึกใจปรับใจ งานมันก็สอนเรา ให้เราได้ดำเนินไป บางทีเราจะไป จับจุดใดจุดหนึ่งนี่ก็ไม่ได้ เราฝึกจิตของเราให้มันเป็นเหมือนลิ้นชักนะ ลิ้นชักไหนว่าควรใช้ตอนไหน ตอนไหนควรคิดตอนไหนควรจำตอนไหนควรพัก ฝึกจิตของเราให้เป็นเหมือนกับลิ้นชัก ให้มันมีระบบ ไม่รวน ไม่ให้เครื่องรวน บางคนนี่ชอบเครื่องรวนบ่อย อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้อะไรมากระทบหน่อยก็วิดวาด นะอึดอัดขัดเคือง ไม่สมอารมณ์ไม่สมประกอบ นะ จิตใจไม่มั่นคงอยู่กับที่ ทำได้ทีละอย่าง ทำได้ อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเนี้ย ที่จริงแล้วเรา สามารถแบ่ง part ได้ แบ่ง part ได้คือก็ทำทีละอย่างนั่นแหละ ทำทีละอย่างอย่างดีที่สุดด้วยนะ ไม่ใช่ทำแค่ว่า ให้พอแล้วแล้วไป ทำให้มันดี ส่วนผลจะเป็นยังไงก็ช่างมัน สร้างเหตุให้มันดีกันนะ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ลุกขึ้นมาทำต่อ นะ มัน ท่องไม่จำก็เขียน เขียนบ่อยๆเข้ามันก็จำได้เองมันนั่นแหละ บางทีสมองมันก็ ความสามารถมันก็ลดลง เซลล์สมองต่างๆมันก็ลดลงอย่างนี้ งั้นถ้าเราฝึกสติเจริญสติอยู่มันก็จะช่วยมันฟื้นฟูขึ้นมาได้ นะ เราอยู่ที่เราปรารถนาอยากจะอยู่อยากจะให้มันเป็น บางคนไม่มีกำลังจิตกำลังใจนะ ห่อเหี่ยวเศร้าส้อยอย่างนี้ หรือว่าจมทุกข์อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปอย่างนี้ อันนั้นเราก็ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเรา นั้นมีหลักธรรมหมวดหนึ่งใช่ไหมที่ ท่านพูดถึงว่า เป็นบาทฐานของชีวิตเนี่ย ตัวอิทธิบาทนั่น นะอิทธิบาทว่าเราจะทำอะไรที่มันสำเร็จ นะหรือว่าเราปรารถนาสิ่งใดต้องการสิ่งใดเนี่ย บางคนเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้นะ จะมีอายุยืน120ปีอย่างเนี้ย แต่ว่าอยู่แบบแข็งแรงนะไม่ใช่อยู่แบบนอนติดเตียงนะ จะมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยบางคนจะรวย นะอายุน้อย100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ตั้งเป้าไว้อย่างนั้น หรือบางคนก็ ขอแค่รอดไปวันๆก็พอนะ เอาวันนี้ให้รอดไปก่อนนะ เพราะปัญหามันก็เยอะเหลือเกินอย่างนี้ ไปเห็นนักธุรกิจหรือว่านักทำงานบางคนเนาะโอ้ย คือ ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน นะจะชื่นชมหรือสงสารก็ไม่รู้นะ บางคนคิวงานแบบเต็มเลยนะ ไปนี่ไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปนู่นไปนั่นเนี่ย7 วันนี่ไปทุกวัน นะ ไม่รู้จะชื่นชมหรือสงสารดี ชื่นชมก็คือ ด้วยความโมมานะด้วยความขยันนั่นแหละ บางคนเคยปากกัดตีนถีบมาล้มลุกคลุกคลานมา พอวันหนึ่งมีชื่อเสียง มีคนรู้จักมากขึ้นทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ออกสื่อมากขึ้นก็กลายเป็นคน ดังขึ้นมาเป็นคนที่มีงานเยอะมีคนโน่นนี่นั่น <coughs> เข้ามาจ้างงานเข้ามาใช้บริการอย่างนี้ นะ ซึ่งทุกคนต่างก็คาดหวังแหละคาดหวังกับฝีมือคาดหวังกับความสำเร็จของเขาอย่างนี้ นะ นั้นคนเราเนี่ยก็ต้องรู้จักบริหารใจตัวเองด้วย เราอย่าบริหารแต่ร่างกายอย่าบริหารแต่ทรัพย์สิน นั้นการบริหารใจเนี่ยมันสำคัญที่สุดละ แม้บางทีเราจะคิวเต็มคิวแน่นคิวเยอะ วันหนึ่งเดินทางไม่รู้กี่ร้อยกิโลอย่างนี้ ทำงานเนี่ยเดี๋ยวก็ สายเป็นร้อยๆสาย ข้อความเป็นพันๆข้อความเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องรู้จักวางใจ รู้จักเรียบเรียง ว่างานไหนสำคัญงานไหน ไม่สำคัญอย่างนี้ คนเราจะเป็นอย่างนี้แหละถ้ามันอยากได้อะไรมันไม่ได้นะ บางทีถ้าไม่อยากได้นะมันได้ขึ้นมา บางวันก็ว่างว่างบางวันก็วุ่นวุ่นเป็นอย่างนั้นนะ แล้วมันแปลกว่าอะไรที่มันวุ่นวุ่นมันชอบมาตุ้มมาลุมวันเดียวกัน เป็นอย่างนั้นในชีวิตเรานะมันยุ่งเหยิง นะนั้นถ้าเราไม่ฝึกจิตเอาไว้นี่มันจะลำบาก <coughs> เวลาที่เราเจอสารพันปัญหา ที่มันประเดประดังเข้ามาเนี่ย นะ มันจะตั้งตัวไม่ทันว่างั้นเถอะ มันก็ต้องฝึกใจของเรามันลิ้นชักด้วย การฝึกใจมันลิ้นชักนั่นก็คือการมีสติการฝึก <coughs> สติให้มันเจริญขึ้นอยู่กับมัน อะไรที่ควรทำก่อนทำหลัง <coughs> อะไรควรทำเวลาไหนอย่างนี้ พยายามจัด ระเบียบระบบของชีวิตเราให้มันสมดุลกับธรรมชาตินะ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าไม่ฝืนธรรมชาติ อะไรที่มันจะเป็นเวลาเนี่ยเวลามันสำคัญมากนะ สำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะมันมีค่ามากกว่าทุกอย่าง <coughs> นั้นใช้มันให้มันคุ้มค่า ในทุกเวลาทุกนาที นั้นคำว่าใช้ให้มันคุ้มค่าก็ไม่ใช่ว่าเราตะบี้ตะบันทำงานทั้งวันทั้งคืน ไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ไม่มีเวลาที่จะใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย นั้นต้องรู้จักจัดสรรเวลา เวลาหยุดเสร็จก็เสร็จเวลานอนก็นอนเวลากินก็กิน <coughs> เวลาอยู่กับลูกอยู่กับ สามีภรรยาก็ทำให้มันเต็มที่ อยู่ให้มันเป็นเท่านั้นเอง เวลาไหนเนี่ยเรามีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันเนี่ย แต่ทำไมบางคนสงบได้ในความวุ่นวาย บางคนวุ่นวายทุกเวลา ไม่มีเวลาไหนที่ไม่วุ่นวาย อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะเป็นจะตายขึ้นมา ก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบตัวเองดู นะอันนั้นคือสิ่งที่ ว่าชื่นชมในความขยันนี่แหละ ถ้าจะมองในมุมที่มันสงสารเราก็ต้องเตือนตัวเองด้วยนะ มองที่ว่ามุมที่มันเกิดความสังเวชขึ้นมา ก็คือความตระหนักรู้ขึ้นมา ก็มองในมุมว่าเฮ้ย เราทำงานเนี่ยวันหนึ่งเรามีวันตายนะ วันหนึ่งเราต้องจบดับสิ้นนะ ก็ต้องเตือนตัวเองไปด้วย ไม่ใช่ว่าเราทำงานจนลืมตัว จนลืมตายก็ไม่ใช่ นะ <coughs> นั้นถ้าเราคิดถึงความตายมันก็จะเบรกตัวเองไว้ได้ บอกว่าชีวิตเรามันก็แค่นี้นะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เรามองข้ามด้วย มันเกิดได้ทุกขณะ ยิ่งเราแบบเดินทางยิ่งเรา <coughs> ทำงานหนักเครียดกับงานเครียดกับงานเพราะวิ่งกับเงินนะไม่ใช่อะไรหรอก นะเครียดกับงานนะบางทีน้ำขึ้นก็ให้รีบตักว่างั้น นะคุณภาพเราอะไรต่างๆเนี่ย คือมันเป็นบุญด้วยนั่นแหละส่วนหนึ่ง คนเรามันจะดังมันจะรวยช่วงไหนบางทีมันก็เป็นเวลาของมันเหมือนกันนะ กรรมมันก็ให้ผลตามกาลตามเวลาของมันเหมือนกัน บางทีอยากมีไม่มีบอกแล้วเวลาที่มันบารมีเต็ม บุญมันมาทันเนี่ยมันได้ของมันขึ้นมาเอง มันมีมันรวยมัน เด่นดังของมันขึ้นมาเอง แต่ว่าเราก็อย่าหลงละเริงในสิ่งนั้น ให้ตระหนักถึงตอนที่เราไม่มี ตอนที่เรา ไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีคนไว้เนื้อเชื่อใจอะไรอย่างเนี้ย ซึ่งเรานี่ไม่พ้นโลกธรรม เวลาเสียก็ไม่เศร้าสร้อยเวลาได้ก็ไม่ ลอยฟู นะไม่หลงเหลิงตามมัน ไม่หลงเหลิงละเลงดีใจไปตามมัน พยายามบริหารงานของเราให้มันพอดี นั้นการทำธุรกิจการทำงานนี่สัจจะนี่สำคัญแหละ นะมีสัจจะในตัวเองกับคนอื่น บริการคิดที่จะให้ถ้าเราคิดที่จะให้เนี่ยมันเบา มันได้ทำบุญไปด้วย ทำงานไปด้วยมันได้ทำบุญไปด้วย นะ ถ้าคิดที่จะเอานะมันหนัก แม้กระทั่งว่าการเอาความดีเอาบุญเอาอะไรนี่แหละ มันก็กลายเป็นความอยาก ที่มันนำเรามาก่อน นะมันก็ต้องดูมันให้ดี ดังนั้นเนี่ยเราทำไปด้วยแล้วก็อย่าลืมเตือนตนไปด้วย และที่สำคัญที่สุด วันหนึ่ง24ชั่วโมงก็อย่าลืมมีเวลาให้กับชีวิตตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเราให้แต่คนอื่นนะ แต่ว่าเราลืมให้ตัวเอง การให้ตัวเองเนี่ยหมายความว่าการกลับมาดูใจตัวเองนั่นแหละ อาจจะดูลมหายใจ ดูลมหายใจมันก็เป็นอุบายให้มันเห็นใจ ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจแล้วเราก็จะเห็นใจ เห็นจิตที่มันคิดที่มันนึกปรุงแต่งที่มันทุกข์ที่มันยึดที่มันแบก จิตที่มันมีฐานก่อนมีฐานที่กายมีฐานที่ลมหายใจ ก่อนเตือนตัวเองได้ ไม่ต้องดูมากหรอกดูสัก5นาที10นาที ดูเป็นเหตุเป็นปัจจัย ไว้ถ้าดู บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็ชำนาญในการดูทีนี้หลับตาแล้วลืมตามันก็ดูได้ ระหว่างที่เรา เดินทางระหว่างที่เราอยู่ระหว่างทางเราก็สามารถ ที่จะดูตัวเองได้ มันเกิดกลายเป็นความ ชำนิชำนาญขึ้นมานะอันนั้นเรื่องนี้สำคัญ อย่าลืมรักษาใจตัวเองด้วย การฝึกฝน นะ ควบคู่กันไป เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน